พ่อบ้านราชาปีศาจจั่วฟานตอนที่เก้าร้อยยี่สิบเอ็ด ห้าห้าห้า เรารู้เรารู้ความสว่างอันไกลโพ้นค่อยๆหายไปและทุกคนต่างมองไปทางนั้นใบหน้าของพวกเขาขยับเล็กน้อยและพวกเขาทั้งหมดหายไปเล็กน้อยคฤหาสน์ Flying Cloud King นับเป็นหนึ่งร้อยผู้เชี่ยวชาญด้าน Origin Return รวมถึง Sword King of Origin Return พิกเรียวที่แข็งแกร่งที่สุดและนักคิดคนแรกของจักรวรรดิไบลี่จิงเว่ยนายกรัฐมนตรีทั้งปัญญาและความกล้าหาญและพันธมิตรที่มีกำแพงสองชั้น ที่อยู่ของโจรในวังเรื่องนี้ทำให้ทุกคนที่นี่หดหู่ใจไม่ได้และบรรยากาศก็ค่อนข้างหนักหน่วงอยู่ครู่หนึ่งแต่ในขณะนี้เสียงหัวเราะดังลั่นเกินไปก่อนวัยอันควร ด้วยใบหน้าที่กระตุกทุกคนที่นี่มีความต้องการที่จะฆ่าแม้ว่าเสียงหัวเราะนี้จะไม่มีความหมายแต่ก็น่าขันและเยาะเย้ยในหูของพวกเขา ตั้งแต่นั้นมาทุกคนก็มองไปยังสถานที่ที่เสียงหัวเราะอย่างดุเดือดแต่เห็นว่าคนคนนี้ไม่ใช่คนอื่นและเขาเป็นหนึ่งในสิบปรมาจารย์อาเรก่อนหน้าราวกับว่าไม่สนใจสายตาของผู้คนที่กินเนื้อคนอาจารย์ดูตื่นเต้นทันทีราวกับว่าเขาได้ค้นพบทวีปใหม่และมาที่ไบลี่จิงเว่ยต่อหน้าเขาและโค้งคำนับอย่างตื่นเต้นนายกรัฐมนตรีไปหลี่เราเข้าใจเข้าใจความลึกลับที่ลึกซึ้งของหมู่ดาวอันยิ่งใหญ่นี้ ด้วยการขมวดคิ้วไบลี่จิงเว่ยจ้องที่พวกเขาด้วยความงุนงงไม่พูดแต่เห็นว่าแต่ละคนกำลังยิ้มและอดไม่ได้ที่จะยิ้มและส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้ การรายงานของท่านนายกรัฐมนตรีปรากฏว่ารูปแบบการเตะระดับเจ็ดดาวนี้ไม่ได้เป็นเพียง Transmission Array ระยะสั้นเท่านั้นแต่ยังเป็น Array ที่มีประจุด้วย เขาเพิ่ง teleport ทั้งหมดเจ็ดครั้งจากไทแอนชูถึงยาโอกวงหกครั้งครั้งสุดท้ายที่พลังทั้งหมดที่สะสมในบริเวณด้านหน้าทั้งหมดถูกส่งออกไปแม้ว่าจะเป็น Transmission Array ขนาดเล็กแต่ก็มีบทบาทในการ Transmission Array ขนาดใหญ่การใช้ความสัมพันธ์ในการเชื่อมต่อระหว่าง Polaris และ Big Dipper การถ่ายโอนพื้นที่ขนาดใหญ่จะเสร็จสมบูรณ์โดยตรงนี่คือเหตุผลที่เขามาก่อนจากไปว่ากันว่าจุดเน้นของศึกครั้งนี้ไม่ได้อยู่ที่เจ็ดดาวแต่ในการต่อสู้ครั้งนี้คือดาวเหนือการต่อสู้แบบเตะคือการถ่ายโอนพลังดาวของดาวกระบวยใหญ่ไปยังดาวเหนือในลมหายใจเดียว ฉันไม่เห็นการมองอย่างช่วยไม่ได้ของไบลี่จิงเว่ยเลยยิ่งเขาพูดมากอาจารย์ยิ่งตื่นเต้นเขาพูดมากขึ้นราวกับว่าเขาได้ทำผลการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ใหม่ๆแม้แต่ร่างกายของเขาก็ไม่สามารถหยุดสั่นได้มันน่าทึ่งมากที่จะบอกว่าดวงดาวมากมายมหาศาลนี้ชายชราบอกว่ายากสำหรับผู้หญิงที่ฉลาดในการปรุงอาหารโดยไม่มีข้าวและหากไม่มีพลังงานเขาก็ไม่สามารถผ่านมันไปได้แต่คาดไม่ถึงจริงๆเขาสะสมพลังระดับเจ็ดดาวไว้ในที่เดียวดังนั้นในตอนท้ายจะมีพลังงานผันผวนรุนแรงเช่นนี้อย่างไรก็ตามพลังงานมีมากเกินไปสำหรับรูปแบบอาเรขนาดเล็กเช่นนี้จะต้องไม่สามารถทนต่อได้ ดังนั้นอาเรนี้จะเป็นอาเรแบบครั้งเดียวจบถ้าคุณไม่เชื่อฉันอาเรนี้ต้องพัง ขณะที่เขาพูดอาจารย์เดินตรงไปที่พุ่มไม้ค้นหามันและในที่สุดก็ยกหินวิญญาณนักบุญสองสามชิ้นขึ้นมาในทันใดตะโกนว่าก็ได้อย่างที่เราคาดไว้คราวนี้เป็นเพราะพลังที่มากเกินไปมันถูกทำลายไปหมดแล้วห้าห้าห้า คำรามเลอามาสเตอร์อีกเก้าคนเมื่อเห็นผลลัพธ์นี้อดไม่ได้ที่จะตะโกนเสียงดังและตื่นเต้นมากเพราะการคาดเดาของพวกเขาเพิ่งได้รับการยืนยันและถูกต้องแล้ว แต่เมื่อไปหลี่จิงเว่ยมองดูพวกเขาเธอไม่มีอารมณ์จะตำหนิอีกถอนหายใจและหันหลังกลับอย่างโดดเดี่ยวและคนเดียวก็บินไปที่วังแดนคิงเฉิงเห็นแล้วรีบตามไป แต่เมื่อปรมาจารย์เห็นเช่นนี้ก็รู้สึกงงงวยทำไม ท่านนายกรัฐมนตรีไม่พอใจกับการค้นพบของเราหรือไม่เขากังวลที่จะรู้เมื่อสักครู่นี้หรือ สายเกินไปแล้วเมื่อมองลึกเข้าไปในพวกเขาดูเหมือนว่าพวกเขาจะได้เห็นความคิดของพวกเขาแล้วสร้างกวนเฟยหยุนไม่รู้ว่าจะร้องไห้หรือหัวเราะดีแล้วพูดอย่างแผ่วเบาตอนนี้ทุกคนกำลังวิ่งหนีนี่มันจะมีประโยชน์อะไร พึงนี่คืออาเรมาสเตอร์มาสเตอร์สร้างกวนเฟยหยุนร้องตามและจากไปทหารคนอื่นๆก็เดินตามไปทันทีบางคนถึงกับมองดูพวกเขาด้วยความรังเกียจก่อนจะจากไปสาปแช่งในใจเนิร์ดและจากไป เหลือเพียงสิบคนนี้เท่านั้นขมวดคิ้วอยู่ในที่เดียวกันด้วยความสงสัยและความลึกลับที่ไม่อาจหยั่งรู้ได้ ช้าไปไหมแม้จะช้าไปบ้างแต่ก็ไม่สายเกินไปถึงแม้ว่าคราวนี้คุณจะไม่ได้จับคนคนนั้นคุณก็จะไม่มองข้ามดวงดาวมากมายที่หายไปนานเช่นนี้เพื่อนเพื่อนรู้ค่าของมันไหม หืมคนธรรมดารู้ว่าผายลมอะไร อาจารย์ก๊อตไม่ได้ที่จะพูดดูถูกเหยียดหยามแล้วมองไปทางคนอื่นๆว่าพวกเขากลับไปมาศึกษารูปแบบแถวที่คนวางไว้ระหว่างทางกันระวังอย่าทำให้เสียหายนี่คือสตาร์อาเรคนหยาบคายเหล่านั้นไม่รู้จักคุณค่าของมันเราสามารถแตกต่างจากพวกเขาได้ไม่มีทางเราสามารถพัฒนารูปแบบอาเรได้มากขึ้น เปล่าแค่ครับครับในฐานะที่เป็นอาเรมาสเตอร์คนเหล่านี้มีภาษากลางและเริ่มศึกษาซากของจั่วฟานทันทีเช่นเดียวกับนักโบราณคดีที่พิถีพิถันและตื่นเต้นทุกซอกทุกมุมถูกสำรวจอย่างระมัดระวังเพราะกลัวว่าจะเสียหายเล็กน้อย นี่คือข้อแตกต่างระหว่างปรมาจารย์และนักการเมืองอาจารย์มุ่งเน้นไปที่ความก้าวหน้าและการค้นพบใหม่ทุกอย่างในสาขาของเขาในขณะที่นักการเมืองสนใจเฉพาะผลประโยชน์ที่อยู่ตรงหน้าเขาเท่านั้น พูดได้เลยว่าสองกลุ่มนี้ไม่เกี่ยวกันและไม่เข้าใจกันนักการเมืองหัวเราะเยาะเจ้านายเหมือนคนอวดรู้แต่เจ้านายกลับดูหมิ่นความสลับซับซ้อนของนักการเมืองหากนักการเมืองลงทุนในสายอาชีพแล้วทำไม่ได้ทำสมาธิแล้วจะไม่เกิดผลเลยและถ้าอาจารย์กลายเป็นนักการเมืองทั้งชีวิตของเขาจะถูกทำลายด้วยความคิดที่ฟุ้งซ่านมากเกินไปในหัวใจของเขาเขาจะค้นคว้าเพิ่มเติมได้ที่ไหนเขาหยุดที่นี่ สิบโทไบลี่จิงเว่ยกังวลเกี่ยวกับผลประโยชน์ที่พรสวรรค์เหล่านี้มอบให้เขาเท่านั้นเราจะเข้าใจการแสวงหาและความภาคเพียรในสาขาของตนเองได้อย่างไร ทั้งสองฝ่ายต่างเป็นคนสองประเภทในโลกที่ต่างกันดังนั้นพวกเขาจึงไม่สามารถเข้าใจกันโดยธรรมชาติ อย่างไรก็ตามไบลี่จิงเว่ยเข้าใจดีว่าความภาคเพียรและความอวดดีเท่านั้นที่จะเป็นนายได้ดังนั้นเขาจึงไม่เข้าใจมันยากที่จะเข้ากันได้แต่เขาเห็นด้วยและซาบซึ้งในสิ่งนี้ เพราะเขารู้ดีว่ามีเพียงปรมาจารย์คุณสมบัตินี้เท่านั้นที่สามารถนำมาซึ่งประโยชน์มากมายแก่เขาดังนั้นเขาจึงโกรธแต่เขาไม่เคยมีเจตนาฆ่าและความไม่พอใจกับพวกเขา จากมุมมองนี้ไบลี่จิงเว่ยเป็นผู้บังคับบัญชาที่มีคุณสมบัติเหมาะสม กลับไปที่บริเวณพระราชวังอีกครั้งลังหวนวอเตอร์ไซด์พาวิลเลียนเมื่อมองดูเศษน้ำแข็งบนพื้นไบลี่จิงเว่ยหายใจเข้าลึกๆเหงาอย่างสุดจะพรรณนาเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีขอองค์การแข่งขันกับผู้อื่น ฉันแพ้ความพ่ายแพ้ที่น่ากลัวและฉันไม่ได้รับชัยชนะแม้แต่น้อย กู่อี้ฟานเจ้าเป็นอัจฉริยะจริงๆแต่เจ้าเป็นคนเดียวที่เกลียดที่สุด เปลือกตาสั่นเล็กน้อยไบลี่จิงเว่ยหายใจเข้าลึกๆและหายใจออกใครทำให้เจ้าขัดแย้งกับธรรมชาติที่แท้จริง ทั้งเชนจิวและฮีเฉิงยางซึ่งเป็นทั้งคนเชิงกลยุทธ์ได้พบกับบุคคลที่เข้าคู่กันอย่างเป็นธรรมชาติต่อสู้เพื่อชัยชนะหรือความพ่ายแพ้อาจเป็นเพราะว่าผู้รู้หนังสือเปรียบเทียบในทางที่ดีเขาเขา สู้มีเสียงท้องฟ้าแตกซ่านสร้างกวนเฟยหยุนก็ปรากฏตัวขึ้นที่นี่โดยทันทีโดยถือกูซันตองที่กำลังจะตายอยู่ในมือของเขาและพูดอย่างเย็นชาว่านายกรัฐมนตรีไปหลี่เด็กคนนี้จะทำอะไร เก็บไว้ที่นี่ก่อนแล้วรอให้กูอี้ฟานจับเหยื่อแล้วฆ่าเขาพร้อมๆกัน ดวงตาของเขาหรี่ลงเล็กน้อยไบลี่จิงเว่ยกัดฟันกล่าว สร้างกวนเฟยหยุนอดไม่ได้ที่จะหัวเราะเยาะหายากมากนายกรัฐมนตรีไปหลี่ผู้รักชีวิตของเขาเสมอมีเจตนาฆ่าต่อหน้าคนที่มีความสามารถเช่นนั้นไม่มีความรู้สึกสงสารดูเหมือนว่าจะโกรธเคืองไลฮีฮีฮี ต่อให้ไม่มีวันนี้ถ้าฉันรู้ว่าเขาเป็นอัจฉริยะฉันจะต้องไม่อยู่แม้ว่าเขาจะเต็มใจให้ฉันใช้มันก็เหมือนกัน แสงเย็นวาบในดวงตาของเขาไบลี่จิงเว่ยหันกลับมาทันทีและเดินจากไปโดยไม่หันกลับมามองแต่เสียงการฆ่าที่เย็นชาของเขาตกลงไปที่หูของสร้างกวนเฟยหยุนฉันไม่ชอบมันบางคนชอบฉัน เมื่อมองลึกเข้าไปในเขาจนกระทั่งเขาหายตัวไปสร้างกวนเฟยหยุนอดไม่ได้ที่จะยกมุมปากขึ้นและหัวเราะออกมาวู้เป็นคนแรกวู้เป็นคนที่สองเหล่านักรบต่อสู้กันอย่างดุเดือดและนักปราชญ์ก็ต่อสู้ด้วยอุบายซึ่งเป็นสิ่งที่ดีจริงดีจริงโดยไม่คาดคิดแม้แต่นายกรัฐมนตรีที่สง่างามคนนี้ไปหลี่ก็ไม่สามารถป้องกันได้ดูเหมือนนะว่า เขารู้สึกถูกคุกคามจริงๆเขาเขาด้วยเสียงหัวเราะซ่างกวนเฟยหยุนหันศีรษะอีกครั้งและมองไปยังฉากที่น่าสยดสยองที่ศาลาน้ำว่างเปล่าตอนนี้ใบหน้าของเขาจมลงอย่างไม่สามารถควบคุมได้เขากัดฟันและพูดว่ากูอี้ฟันคุณทำลายดินแดนที่ได้รับพรของฉันชายชราจะไม่เบายกโทษให้คุณฮึ่ม เมื่อพูดไปแล้วซ่างกวนเฟยหยุนก็พ่นลมหายใจด้วยความโกรธและเดินกลับมาถือผิวซี่กู่ซานถงในมือเลือดหยดฟันลงไปที่พื้นทิ้งรอยสีแดงสดซึ่งกระจายออกไปแต่ไกล แดนคิงเฉิงดูทั้งหมดนี้ในมุมสลัวลูกเคราของเขาแต่ไม่สามารถหยุดถอนหายใจได้ส่ายหัวของเขา อนิจจาเจ้าหนูน้อยคราวนี้เจ้าตกเป็นเป้าหมายของสุนัขบ้าสองตัวมันไม่ง่ายเลยที่จะขจัดความพัวพันของพวกเขา ในทางกลับกันเมื่อลำแสงที่พุ่งสูงขึ้นร่างของจั่วฟานสองก็ปรากฏขึ้นในป่าที่เขียวชอุ่มและเขียวขจีห่างไกลจาก Flying Cloud City อันไกลโพ้น แชงกวนคิงยั่นมองดูทุกสิ่งรอบตัวเธอครู่หนึ่งเธอคิดไม่ออกพวกเขาเพิ่งถูกเคลื่อนย้ายไป สองสามร้อย ไมล์และอีก สองสามร้อย ไมล์พวกเขาไปถึงที่อันไกลโพ้นด้วยลมหายใจเพียงครั้งเดียวและแม้แต่เงาของ Flying Cloud City ก็มองไม่เห็น หากเป็นกรณีนี้ซ่างกวนเฟยหยุนจะตามไม่ทันฉันอดไม่ได้ที่จะรู้สึกมีความสุขแชงกวนคิงยั่นมองไปทางจั่วฟานอย่างแปลกใจกูคุณทำได้ยังไงคุณทำได้ยังไง เจ้ารออยู่ที่นี่ข้าจะเงียบโดยไม่มองที่เธอจั่วฟานปล่อยเสียงเย็นๆจากนั้นเดินไปข้างหน้าและเข้าไปในถ้ำที่มืดมิดแชงกวนคิงยั่นสะดุ้งรู้สึกวิตกไม่พูดอะไรเพียงแค่รออยู่ที่นี่อย่างกระสับกระส่ายขณะที่จั่วฟานพูด แต่ไม่นานก็มีเสียงหน้าม้าและเสียงดังจากภายในถ้ำและเสียงคำรามโกรธก็ดังขึ้นทั่วทั้งภูเขา เมื่อได้ยินสิ่งนี้แชงกวนคิงยั่นผงะแต่ในไม่ช้าก็เข้าใจอะไรบางอย่างและก้มหน้าลงอย่างเศร้าเธอเข้าใจว่าจั่วฟานกำลังระบายท้ายที่สุด ในขั้นต้นด้วยแผนของเขาและการใช้งานที่เข้มงวดทั้งเขาและซานน้อยสามารถหลบหนีจาก Flying ได้สำเร็จ Cloud City และโบยบินไปไกล แต่ตอนนี้เพราะตัวเองลูกชายโดนจับแล้วจะไม่โกรธได้ยังไง เมื่อรู้ถึงอารมณ์ของเขาเขาค่อนข้างจะโทษตัวเองอยู่ในใจแชงกวนคิงยั่นไม่กล้าที่จะรบกวนเขาแต่ด้วยน้ำตาในดวงตาของเขารออยู่ข้างนอกอย่างเงียบๆเสียงดังและเสียงคำรามกินเวลาเกือบตลอดทั้งคืนในถ้ำภายในถ้ำและไม่หยุดจนถึงรุ่งสาง แชงกวนคิงยั่นไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นข้างในฉันก็เลยไม่กล้าเข้าไปแบบนั้นหลังจากรออยู่ข้างนอกเป็นเวลาสองวันในที่สุดจั่วฟานก็เดินออกมาจากข้างในใบหน้าของเขาก็เหมือนเดิมสงบเงียบยิ่งกว่าเดิมมากมาย อย่างไรก็ตามสิ่งที่ทำให้แชงกวนคิงยั่นประหลาดใจก็คือในขณะนี้ท่าทางที่สง่างามของจั่วฟานนั้นอ่อนแอกว่าเมื่อก่อนและฐานการเพาะปลูกก็ลดลงเช่นกันโดยเปลี่ยนจาก Spirit Illumination ดั้งเดิมห้าชั้นเป็น Spirit Illumination สี่ชั้น พ่อบ้านราชาปีศาจจั่วฟานตอนที่เก้าร้อยยี่สิบสอง ทำไม ทำไมคุณ เมื่อมองไปที่ร่างที่ไม่แยแสของจั่วฟานแชงกวนคิงยั่นก็ปิดริมฝีปากสีแดงสดของเขาเบาๆใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยสีสันที่น่าทึ่งและดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความสงสัย เมื่อรู้ว่าเธอกำลังคิดอะไรจั่วฟานก็คร่ำครวญเล็กน้อยพ่นอากาศที่ไม่บริสุทธิ์ออกมาหนึ่งคำแล้วพูดอย่างแผ่วเบาไม่มีอะไรแย่ที่สุดฉันเพิ่งผ่านพ้นไปได้สองวันนี้ การฝ่าฟันอุปสรรคเป็นไปได้ยังไงเทคนิคการเพาะปลูกของฉันไม่เหมือนกับคนอื่นๆเน้นการปลูกฝังจิตให้กลับสู่ต้นกำเนิดเรียกว่าศิลปะธรรมชาติที่แท้จริง ด้วยความเฉยเมยในสายตาของเขาจั่วฟานกล่าวอย่างเงียบๆว่าสิ่งที่แสดงให้เห็นคือรัศมีที่ซ่อนอยู่ฝังอยู่ในหัวใจและฐานการเพาะปลูกค่อยๆกลับสู่สถานะเริ่มต้นของมนุษย์สภาพความโกลาหลแต่ความแข็งแกร่งอย่างมากเพิ่มขึ้นในขณะเดียวกันอารมณ์ก็จะสงบลงเมื่อความเกลียดชังหมดไปย่อมส่งผลดีต่ออารมณ์เมื่อใดก็ตามที่ฉันอารมณ์เสียและหงุดหงิดฉันจะอุทิศตนเพื่อการฝึกฝนชั่วขณะหนึ่งในช่วงสองปีที่ผ่านมาฉันได้ฝึกฝนเทคนิคการฝึกฝนนี้ ด้วยเหตุนี้ดวงตาของจั่วฟานยังคงสงบแต่มีร่องรอยของความเศร้าที่มองไม่เห็นในดวงตาของเขา ในช่วงสองปีที่ผ่านมาเขาได้ฝึกฝนเทคนิคการฝึกฝนที่ผู้เฒ่าหยวนทิ้งไว้ให้เขาทำให้อารมณ์ของเขาสงบลงกล่าวคือหัวใจของเขาไม่สม่ำเสมอและพัวพันกับความเศร้าโศกตลอดสองปีที่ผ่านมาสิ่งที่เขาทำคือ เมื่อมองลึกเข้าไปในตัวเขาแชงกวนคิงยั่นดูเหมือนจะเข้าใจความหมายและอดไม่ได้ที่จะคาดเดาอย่างไม่แน่นอนคุณหมายถึงคุณเป็นเพราะเรื่องภรรยาคุณในช่วงสองปีที่ผ่านมา ก็นินทาน้อยลงอย่างไรก็ตามก่อนที่เธอจะพูดจบจั่วฟานก็ตะโกนเสียงดังและขัดจังหวะทันทีสถานที่นัดพบของตระกูลสร้างกวนของคุณอยู่ที่ไหนพาฉันไปที่นั่นด้วย ไม่สามารถหยุดได้เล็กน้อยแชงกวนคิงยั่นมองลึกเข้าไปที่เขาอีกครั้งแต่เห็นว่าใบหน้าของเขาไม่แยแสบ่อน้ำโบราณไม่มีระลอกคลื่นเมื่อรู้ว่าไม่ต้องการพูดถึงเรื่องนี้เขาก็หยุดพูดพยักหน้าเล็กน้อยเท่านั้นเขาจึงบินขึ้นไปบนฟ้าและนำทางไป เมื่อลืมตาขึ้นและเหลือบมองเธอดวงตาของจั่วฟานเป็นประกายและเขาก็ก้าวเท้าตามไป นับตั้งแต่นั้นมาเงาของชายและหญิงสองร่างบินไปทางตะวันออกอันไกลโพ้นอย่างรวดเร็วดวงอาทิตย์เพิ่งจะขึ้นและเที่ยวบินนี้ใช้เวลาอีกสองวันสองคืน ในช่วงเวลานั้นทั้งสองคนไม่ได้พูดคุยกันมากนักจั่วฟานทำหน้าเคร่งขรึมไม่มีความสุขหรือเศร้าโศกแอละมันก็ธรรมดาเสมอแชงกวนคิงยั่นประหม่าหันศีรษะและแอบมองเขาอย่างลับๆต้องการจะพูดอะไรหรือต้องการสอบถามเกี่ยวกับบางสิ่งให้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับชายผู้นี้แต่เมื่อเขาเห็นใบหน้าของเขาที่ไม่ยอมให้เกินหนึ่งพันลี้เขาก็ถอนหายใจในหัวใจของเขาส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้และปฏิเสธความคิดนี้อีกครั้ง ในที่สุดหลังจากผ่านไปอีกวันแชงกวนคิงยั่นก็จมลงและตกลงมาที่หน้าทะเลสาบอันเงียบสงบในที่สุดเมื่อจั่วฟานเห็นเขาก็ล้มลงทันทีและล้มลงข้างๆเธอจากนั้นฉันก็มองดูแผนผังโดยรอบอย่างระมัดระวังและพยักหน้าเบาๆนี่คือที่ที่ครอบครัวสร้างกวนของคุณอยู่หลังจากถอยกลับมันเข้มงวดจริงๆนี่เธอรู้ได้ยังไงว่าฉันยังไม่ได้บอกแชงกวนคิงย่านเหลือบมองเขาอย่างแปลกใจโดยไม่คาดคิดในดวงตาที่สวยงามมีหลายสี อดไม่ได้ที่จะหัวเราะจั่วฟานส่ายหัวอย่างไม่แยแสอย่าลืมว่าฉันค่อนข้างประสบความสำเร็จในอาเรอุปสรรคในทะเลสาบแห่งนี้อาจไม่มีใครเข้าใจได้แต่พวกเขาไม่สามารถซ่อนมันจากสายตาของฉันได้ถ้าเจ้ามาที่ประตูอย่างกระทันหันเช่นนี้ตระกูลข้าข้าสามารถทำลายบาเรียนี้แล้วบุกเข้าไป เมื่อมองไปที่จั่วฟานด้วยความงุนงงดวงตาขนาดใหญ่ที่สวยงามของเขาก็กระพือปีกเป็นครั้งคราวแต่สร้างกวนชิงหอยานไม่สามารถพูดอะไรได้อีกเขาก็มึนงงไปหมด จนกระทั่งจั่วฟานดูแปลกๆเธอก็ยังไม่ตอบสนองแต่จ้องไปที่จั่วฟานดวงตาของเธอก็หมองคล้ำคุณฉันจะทำอะไรได้อีกฉันไม่รู้มันมากเกินไปทำไมฉันต้องบอกคุณเร็วเข้าและโทรไปที่ประตูจั่วฟานส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้พ่นอากาศที่ไม่บริสุทธิ์ออกมาหนึ่งคำและสะบัดสองนิ้วไปที่หน้าผากของแชงกวนคิงยั่นด้วยเสียงปังเขาสะบัดหัวของเธอสั่นยิ้มอย่างเจ็บปวดที่มุมปากของเธอและลูบหน้าผากของเธอ อย่างไรก็ตามเธอไม่ได้โกรธแต่แก้มของเธอแดงและหลังจากหัวเราะเก่งเธอผนึกมือของเธอและกำลังจะเปิดประตูอาเรอย่างไรก็ตามก่อนที่เธอจะทำอะไรได้เสียงตะโกนสองเสียงก็ดังขึ้นพร้อมๆกันใคร ทันทีหลังจากนั้นร่างสองร่างของสู้โซก็วาววับและเด็กสองคนในชุดขาวก็ปรากฏตัวต่อหน้าพวกเขาทันทีด้วยปราณที่ชั่วร้ายและการแสดงออกอย่างระมัดระวังบนใบหน้าของพวกเขา ฉันเองไม่รู้เหรอคางของหยางเอ็กวยใบถูกยกขึ้นเล็กน้อยและแชงกวนคิงย่านหัวเราะ ทั้งสองมองอย่างตั้งใจแต่พวกเขาก็ตกตะลึงและจากนั้นพวกเขาก็ดีใจมากคุณหญิงคุณกลับมาแล้วแต่ผู้เฒ่าคิดถึงคุณ มุมปากยกขึ้นยิ้มอย่างเฉยเมยแชงกวนคิงย่านก็พยักหน้าด้วยความยินดี เดี๋ยวก่อนกูยี่ฟานคุณกล้าที่จะปรากฏตัวต่อหน้าเราไหม ยอมรับชะตากรรมของคุณแต่ในไม่ช้าเด็กสองคนนั้นก็มองไปทางจั่วฟานด้วยความประหลาดใจอีกครั้งจากนั้นดวงตาของพวกเขาก็แดงก่ำและทั้งร่างก็เต็มไปด้วยรัศมีแห่งการฆ่าทันใดนั้นก็ระเบิดออกโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่าทางอันทรงพลังของผู้เชี่ยวชาญโซฟิวชั่นเรียวกดใบหน้าของจั่วฟานอย่างดุเดือดและตะโกนโกรธ ฉันตกใจอย่างงอดไม่ได้แชงกวนคิงยั่นเห็นว่าพวกเขากำลังจะยิงใส่จั่วฟานและรีบหยุดอยู่ตรงหน้าพวกเขาและพูดอย่างโกรธเคืองคุณกำลังทำอะไรอยู่ หญิงสาวผู้เฒ่าผู้เฒ่าและผู้อุทิศทั้งสามได้บอกเราแล้วเมื่อพวกเขากลับมากูยี่ฟานเป็นสายลับครั้งนี้เราเสียเงินไปเยอะมากต้องขอบคุณเขา วันนี้เราสองคนจะล้างแค้นให้เผ่าที่ตายแล้วฮึม อัญญประกาศคู่ทั้งสองกัดฟันอย่างดุเดือดทั้งสองจ้องเขมองอและจากนั้นก็มองไปทางแชงกวนคิงย่านชักชวนคุณหนูได้โปรดออกไปให้พ้นอย่าโดนสำนวนโวหารของเด็กคนนี้เด็กคนนี้ต้องตายวันนี้ ทันทีที่คำพูดเหล่านี้ออกมาเจตนาฆ่าของคนสองคนก็ยิ่งแย่ลงไปอีกเมื่อแชงกวนคิงย่านเห็นมันใบหน้าของเขาก็วิตกกังวลและเขาก็รีบกางแขนออกและปกป้องจั่วฟานด้วยใบหน้าที่มั่นคงฉันอยู่ที่นี่วันนี้ฉันเห็นแล้วใครในพวกคุณกล้าทำร้ายนายกูเอเวลัสแฮ หญิงสาวด้วยใบหน้าที่กระตุกทั้งสองมองลึกไปยังผิวที่กระชับของแชงกวนคิงยั่นแต่พวกเขาก็ช่วยอะไรไม่ได้พวกเขาทำได้เพียงถอนหายใจเผยให้เห็นใบหน้าที่ทุกข์ระทม เมื่อเห็นว่าพวกเขาไม่กล้าก้าวไปข้างหน้าในตอนนี้แชงกวนคิงยั่นอดไม่ได้ที่จะมองไปทางจั่วฟานที่อยู่เบื้องหลังเขาและพูดด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบาคุณรีบไปออกไปก่อนที่พ่อของฉันและพวกเขาจะออกมาคุณยังสามารถอยู่รอดมิฉะนั้นผู้เชี่ยวชาญภายในออกมาแม้แต่ฉันก็ปกป้องคุณไม่ได้ ใครใช้ให้คุณปกป้องฉันฉันมาเพื่อพบพ่อของคุณตอนนี้คุณเข้าไปข้างในและเรียกพ่อของคุณออกมา จั่วฟานมองเธออย่างเย็นชาจั่วฟานแสดงออกอย่างเฉยเมยลมหายใจหยุดนิ่งแชงกวนคิงย่านอดไม่ได้ที่จะมองเขาอย่างดุเดือดและพูดอย่างโกรธเคืองตอนนี้คุณยังทำวิญญาณวีรชนอะไรอยู่ คุณทำให้คนในตระกูลของเราได้รับบาดเจ็บสาหัสในครั้งนี้ในฐานะปรมาจารย์พ่อของข้าจะปล่อยเจ้าไปได้อย่างไร คุณไม่ได้ติดพันความตายในกรณีนั้นคุณในฐานะคุณหญิงคนโตของตระกูลสร้างกวนควรเรียกพ่อของคุณออกมาลงโทษฉันในฐานะฆาตกรและล้างแค้นทำไมคุณถึงมาพักที่นี่ คุณแชงกวนคิงยั่นพูดไม่ออกแต่เขาสาปแช่งอย่างลับๆว่าทำไมคุณถึงไม่สามารถบอกความดีจากความชั่วได้ ถ้าคุณมีทางรอดคุณต้องปิดประตูมรณะถ้าคุณตายฉันทำได้แล้วซาน้อยล่ะหายใจเข้าลึกๆจั่วฟานเหลือบมองเขาอย่างช่วยไม่ได้และพูดอย่างเย็นชาว่าคุณไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ฉันมาเยี่ยมพ่อของคุณครั้งนี้ถ้าเจ้าไม่ไปรายงานข้าก็ไม่สำคัญหรอก ขณะที่เขาพูดดวงตาของจั่วฟานก็เย็นชาและเขาก็พร้อมที่จะเร่งรีบ เมื่อเห็นสิ่งนี้แชงกวนคิงยั่นก็รีบหยุดเขาและบอกนะว่าถ้าคุณบุกเข้ามาแบบนี้มันจะยิ่งลำบากขึ้นไปอีกโอเคฉันกลัวคุณฉันจะบอกคุณบางอย่างและพูดแต่สิ่งดีสิ่งดีเอาละบางทีโอ้ อัญญประกาศคู่ส่ายหัวอย่างไม่เต็มใจแม้ว่าแชงกวนคิงยั่นจะพูดเช่นนั้นเธอก็รู้สึกว่าต่อให้เธอจะอ้อนวอนมากแค่ไหนมันก็ไม่น่าเชื่อถือแต่เธอไม่สามารถรั้งจั่วฟานได้อีกดังนั้นเธอจึงทำได้เพียงรั้งตัวเองไว้ ตั้งแต่นั้นมามือของแชงกวนคิงยั่นก็ผนึกโหลแล้วชี้ไปข้างหน้าแต่มีเสียงเบาและพื้นผิวของทะเลสาบที่สงบนิ่งก็กระเพื่อมและกระจายออกไปทันใดนั้นหลุมดำสนิทก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าทุกคนและมองเข้าไปข้างในจากระยะไกลเป็นถ้ำที่ลึกและไม่มีก้นบึ้ง เธอสองคนพูดตรงๆนะหญิงสาวคนนี้ต้องไม่ทำเป็นตาบอดโดยไม่คิดก่อนที่เขาจะกลับมาคุณเคยได้ยินไหมบาเรียเปิดออกและแชงกวนคิงยั่นมองกลับมาที่จั่วฟานแต่ถอนหายใจแล้วพูดว่าเขาต้องการเข้าไปข้างในแต่ก่อนจะเข้ามาเขายังมองไปทางองครักษ์สองครอบครัวด้วยความเป็นห่วงและเตือน ทั้งสองจ้องตากันทั้งสองขยิบตาให้กันและกันและทั้งสองก็โค้งคำนับอย่างเชื่อฟังทำตามคำสั่งของพี่สาวคนโตฉันจะเข้าใจ ก็ได้ตราบใดที่นายเข้าใจ แชงกวนคิงย่านพยักหน้าอย่างพอใจโบกกระโปรงของเขาและพุ่งเข้าไปในรูอย่างสูงชันจนเขาหายตัวไปในชั่วพริบตาแต่ในไม่ช้าเธอก็ส่งเสียงดังที่เป็นห่วงเธอกลับมาคุณชายกูคุณต้องคิดเกี่ยวกับมันไปตอนนี้ก็สายเกินไปแล้ว โดยไม่พูดจั่วฟานกลอกตาอย่างเฉยเมยไม่แยแส เป็นเวลานานที่ไม่ได้ยินคำตอบแชงกวนคิงยั่นเข้าใจความหมายของจั่วฟานถอนหายใจอย่างช่วยไม่ได้และหยุดพูดดังนั้นเขาจึงต้องเดินเข้าไปข้างในทันใดนั้นมีเสียงฝีเท้าดังขึ้นในความมืดภายในถ้ำขณะที่พวกเขาเดินต่อไปไกลขึ้นเรื่อยๆจนหายวับไปในที่สุด ยามทั้งสองได้ยินว่าการเคลื่อนไหวของหญิงสาวหายไปในที่สุดหลังจากมองดูกันและกันแล้วมุมปากของพวกมันก็ปล่อยส่วนโค้งชั่วร้ายออกไปโดยไม่รู้ตัว จากนั้นดวงตาสองคู่ที่เต็มไปด้วยเจตนาฆ่าจ้องไปที่จั่วฟานประกายแสงอันเย็นชาฮูฮูกระพริบ เขาหรี่ตาลงเล็กน้อยมองเห็นได้เต็มที่ว่าพวกเขากำลังคิดอะไรอยู่ปากของจั่วฟานก็กลายเป็นส่วนโค้งแปลกๆและเสียงของเขาเยาะเย้ย คุณหญิงกลับมาแล้วคุณหญิงกลับมาแล้วในเวลาเดียวกันแชงกวนคิงยั่นเดินทางไปภายในถ้ำน้อยกว่าหนึ่งร้อยเมตรและพบหน่วยลาดตระเวนในถ้ำทันทีเขาตกใจในทันทีแล้วเขาก็กรีดร้องซ้ำแล้วซ้ำเล่าและประกาศข่าวดีไปทุกมุมของถ้ำและหลังจากรับสายจากบุคคลนั้นกลุ่มคนก็ออกมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าของครอบครัวสร้างกวนเฟยเซียที่ทักทายเขาอย่างไม่อดทนเมื่อเขาเห็นว่าเขาเป็นลูกสาวของตัวเองจริงๆเขากอดไม่ได้ที่จะดีใจและก้าวไปข้างหน้าและกอดแน่นด้วยความตื่นเต้นการเต้นรำและการเต้นรำยาเนอร์ในที่สุดคุณก็กลับมาคุณไม่เจ็บ ไม่ขอบใจมากพ่อที่เป็นห่วงส่ายหัวช้าช้าแชงกวนคิงยั่นก็ดูมีความสุขเมื่อมองดูเธออย่างลึกซึ้งสร้างกวนเฟยเซียก็พยักหน้าด้วยความยินดีจากนั้นราวกับกำลังคิดอะไรบางอย่างเขารีบถามหอยานเอ๋อทำไมคุณถึงกลับมานานมากแล้วเด็กคนนั้นไปทำอะไรคุณ ไม่ครับตั้งแต่คุณกูช่วยชีวิตลูกสาวไว้เขาดูแลเขาเป็นอย่างดีและเขาก็ส่งลูกสาวกลับเป็นการส่วนตัว หมายความว่ายังไงเขาส่งคุณกลับมาแชงกวนคิงยั่นเดิมทีต้องการจะพูดอะไรดีๆให้กับจั่วฟานเพื่อที่เขาจะได้กำจัดเขาออกไปชั่วขณะหนึ่งแต่ก่อนที่จะพูดจบซ่างกวนเฟยเซียก็ตกใจและพูดอย่างกังวลว่าแล้วเขา ตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนแล้ว